เด็กคนนั้นก็เลย พอโตขึ้น ก็เลยอ่อนแอ ก็เลยเอาแต่ใจ เพราะคนอยากได้อะไรก็ร้องไห้ ร้องหา ให้คนอื่นเขาเอามาให้ มันก็เลยเรียกว่าอ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง เด็ก แต่ถ้าเด็กคนไหนรู้จักทำเอง รู้จัก มีความอดทน รู้จักขยันหมั่นเพียร มีความกตัญญูซื่อสัตย์ประหยัดอดทนแล้ว เด็กคนนั้นชื่อว่าเป็นผู้เข้มแข็ง โตมาเนี่ยโอ้ ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ บางครั้งก็ไปหา เก็บขวด ไปขาย เก็บเศษเหล็กอะไรเล็กๆน้อยๆ